สวัสดีครับทุกคน วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมพ่อแม่ที่อำเภออำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปลูกนกที่บ้านไว้ดูเล่นๆนะครับ ตัวนี้เป็นชุดอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นชุดอินโดเชื้อด่าง ผสมแม่ปลาละอูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลานโยนสายพี่เอก เอ ซี ฟาร์มนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสายพ่อยอดทองแม่ทองหลางนะครับ ถ่ายเก็บไว้ดูเล่นๆนะครับ น่าจะประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับ อ้าว อันนี้ยังป้อนอยู่นะครับ ยังป้อนอยู่ ไม่ออกจากรังนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เอาไปอาบน้ำนะครับ อันนี้เป็นชุดยอดทองนะครับ ยอดทองทองหลางนะครับ เป็นนกด่างนะครับ นกด่าง เพียวๆนิดนึงครับ เพียวนิดนึง ไม่ค่อยได้ตากแดดนะครับ พ่อแม่เป็นคนดูแลทั้งหมดเลยนะครับ ผมแค่เป็นกำลังใจนะครับ เอายังมีชุดนี้อีก ยังเล็ก อ๋อ นี่เป็นอินโดเชื้อเผือกพาสายปลาละอูนะครับ มีติดด่างที่หางที่หัวนะครับ อันนี้พ่อมาพอดีเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อดีครับ
มี
มาไปเลยนะ
มีญาติมาเยี่ยมที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ
อ่า
อันนี้แม่แม่นะครับ
อย่างนี้นะ
ได้เลย
อันนี้แม่แม่เป็นเป็นมือปืนนะครับสายมุ่ง
อย่าหลงโลก
อันนี้อันนี้นก ลูกนกที่บ้านนะครับที่ที่ฟาร์มนะครับ
เออเจอน่าจะ เร่ออก
อันนี้ลูกยอดทองนะครับ
นี่นกไรแล้วนี่นกชุดเลยนี่
นั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนครับ
เอาสบายจ้ะ
อันนี้ถ่ายเก็บไว้หน่อยนะครับอันนี้บุญเหลือนะครับบุญเหลือว่าที่พ่อพันธุ์ปีหน้านะครับ
ว่าเรือ ไปไหนมาเที่ยววะ
อ่า
เที่ยวนี่
อันนี้ลูกยอดทองนะครับ
นี่อะไรกาแฟ
อันนี้ลูกนกที่บ้าน น่าจะประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับ
นี่จ้าวันเลิกเลยได้
นั่ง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 ก่อนนะครับนั่งก่อนนะครับ
มานั่งปะ มานั่งก็มานั่งนี้
พอดีมีญาติมาเยี่ยมที่บ้านนะครับมาดูนก
ส่วน
อ่าอันนี้ลูกยอดทองนะครับ จะเป็น ชุดที่ มีลักษณะเป็นด่างนะครับ
โอ้ว่ารถก้อยรถเตอร์จะลง
เดินไปดูที่กรงผสมหน่อยนะครับคอกผสมหน่อยนะครับ
สาวัดเล่เล่เตอร์นก นี่นี่นี่รถดับเบิลนี่ตัว เล่
อืม ที่บ้านก็ เป็นเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับ มีประมาณสามสิบแปดกรงผสมนะครับ บางส่วนอ่านี่กรงที่เก้านะครับ ไม่แน่ใจว่ามีแม่นกฟักอยู่หรือเปล่า อ่านี่กรงที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีพื้นที่เล็กๆนะครับ แต่ก็ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากฟาร์มเล็กๆแถวอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงไว้ด้วยนะครับ นึกถึงนกเผือกนกด่าง อย่าลืมเราด้วยนะครับกล้วยนกด่างพัทลุงครับ อ่าที่กรงที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เห็นหมายเลขเบอร์ไว้หน้ากรงนะครับ เดี๋ยวจำไม่ได้ อันนี้สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด
เดี๋ยวนี้นะ
อันนี้ลูกยอดทองนะครับ
ธรรมดา
อันนี้พ่อนะครับ
ว่า
อันนี้แม่นะครับยนต์โฉมหน่อย ตอนสาวๆก็น่าจะสวยนะครับ ตอนนี้ก็ยังแจ่มอยู่
เต็มเลยนะ
อันนี้ลูกยอดทองนะครับ เดี๋ยวไปดูกรงผสมหลังบ้านนะครับ อันนี้ยังเล็กอยู่เลยนะครับ ยังเล็กอยู่เลย บางส่วนก็ มีทีมงานจับจองไว้บ้างแล้วนะครับ ขอบคุณทีมงานที่ไว้ใจ ฟาร์มกล้วยนกด่างนะครับ มาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมที่หลังบ้านนะครับ ที่อันนี้เป็นกรงที่หนึ่งถึงกรงที่แปดนะครับ มีอยู่ แปดกรงผสมนะครับ ดูชุดของ ดูยากหน่อยนะครับ ชุด น้องให้โยน สายพี่เอกเอซีฟาร์ม เป็นเผือกข้าวเผือกนะครับ ถ่ายดูยากหน่อยครับ อันนี้สายศูนย์หกของพี่เอกเอซีฟาร์มนะครับ น้องเดียว ยังไม่มีผลงานเลยนะครับ ลุ้นต่อปีหน้า อ่าอันนี้เป็นยอดทองกับทองหลางนะครับ เป็นเผือกเข้าด่าง ก็ปีนี้ให้ผลผลิตดีครับ ขอบคุณมากที่ ให้ผลผลิตดีตลอดทั้งปีนะครับ ดูวันนี้หน่อยอันนี้เป็นชุด ชุดน้อง อ๋อเป็นชุดลูกอั่งเปาพี่หมูชลบุรีนะครับ ที่จะสอน อันนี้เขาเคยให้ลูกแล้วนะครับ เป็นนก ประเภทหัวอินทรีนะครับมากหัว เข้ากับ ลูกผสมชั้นเก้าสิบสามของพี่หมูชลบุรีนะครับ เห็นไม่ชัดเลย เดี๋ยวคงต้องขอจบ การถ่ายคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ